You know how I feel so far away. ทำให้เราได้เลยว่า easy life เห็นชอบเป็น the shadows friend ไม่เคยมีใครทำได้ดังใจ ต้องให้ใครมาคอยเอาใจทั้งที่ให้ไปมันน่าเสียดาย You don't wanna feel thinking it was real. Acted for a show, who knows I was lower. Couldn't get played, get sick of charades. I don't wanna deal with your full mind. เห็นเธอเป็น the shadows friend ไม่เคยมีใครทำได้ดังใจ ต้องให้ใครมาคอยเอาใจทั้งที่ให้ไปมันน่าเสียดาย You don't wanna feel thinking it was real. Acted for a show, who knows I was lower. Couldn't get played, get sick of charades. I don't wanna deal with your full mind.
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
The Guitar Mag Live ครับ วันนี้อยู่กับ QQINGAN สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บผม มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมโอเคก็เป็นสาวสวยที่มาพร้อมกับความสามารถด้านเสียงเพลงของเรานะฮะ
ใช่ค่ะ
มาลุคแบบว่า โอ้โหผู้ใหญ่เชียววันนี้
เนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่มาก
<laughs> ครับผมโอเคครับ ก็ใครที่ติดตาม QQ อยู่นะฮะ ก็ดูไลฟ์นี้ได้ทาง Facebook The Guitar Mag นะครับ แล้วก็ทาง YouTube ด้วย 2 ช่องทางกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงบ้าง เอางี้ถามเรื่องสงกรานต์ก่อนดีกว่า ไปไหนมาบ้าง QQ
โอ้โห คิวคิวแบบว่าใช้ชีวิตอยู่กับบ้านมากเพราะว่าคิวคิวไม่ได้ไปไหนเลยแล้วก็เล่นกับน้องแมวอย่างเดียวเลย
โอ้ อ๋อครับ
เป็นคนที่แบบไม่ชอบแบบเหมือนออกไปข้างนอกด้วยล่ะเพราะว่าเป็น
ครับผม
introvert แล้วก็
อ่าอ่า
ชอบแบบว่าอยู่บ้าน
อ่า
ค่ะ
โอ้ยคอสเพลย์เป็นอาหารแมว
<laughs>
<laughs> เล่นกับแมวอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ เออก็โอเค แต่ก็เราก็ดูติดตามอะไรตามข่าวอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
แต่จริงๆแล้วก่อนหน้าที่จะสงกรานต์เนี่ย ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าปล่อยผลงานมา ต้องเรียกว่าถี่เหมือนกันนะ ใช่ไหมคือถ้าย้อนไปสัก
จริงมาก
ประมาณสัก2 เดือนก่อนมี Sticker Love มาก่อนใช่ป่ะเพลงหนึ่งเอาเล่าถึงเพลงนี้ก่อนเพราะรู้สึก
ใช่ค่ะ
feedback ดีด้วย
อืมคือหนูภูมิใจกับเพลงนี้มากๆเพราะว่าเป็นเพลงที่สองที่แต่งเองแล้วก็จะเอาไปอยู่ในอัลบั้มด้วย
ครับ อืม อ่าฮะ
ก็เพลงเนี้ยคิคิรู้สึกว่ามันแบบเป็นตัวเองมากขึ้นจากเพลงแรกๆก็คืออย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่าคิคิแต่งเพลงเองเนาะแล้วก็ไอ้
อืม ครับ
Secret Love เนี่ยมันก็จะมีความแบบ upbeat มาจาก No Time เพราะว่า
อืม
No Time จะเป็นเพลงแบบคลาสสิก
ครับ
ฟังยากนิดหน่อย Secret Love ก็ฟังยากสำหรับใครบางคนเพราะคิคิก็แบบได้รับ
อืม
feedback มาเหมือนกันแต่คิคิก็รู้สึกว่าเออมันก็มีความป๊อปขึ้นเพราะ
ครับ
Secret Love เป็นป๊อปแบบป๊อปเลย
อืม ครับ
ก็น่าจะแบบ คิวก็แบบพยายามแต่งให้เอออาจจะแบบให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น
อืม
แบบเพราะว่าแนวทางที่คิวเขียนอะคิวจะเขียนเป็นสองภาษาเป็นไทยแล้วก็อังกฤษ
ครับ
ก็อยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจฟังแนวนี้บ้างค่ะ
อืมอืม ครับแต่คือเพลงอย่างถ้าเป็น Sticker Love เนี่ยก็เหมือนกับว่า เรา เหมือนกับเรามี direction ที่มันชัดเจนขึ้นมากกว่าเพลงแรกเยอะเหมือนกันนะถูกไหม
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าเราอยากจะได้ เนื้อร้องสไตล์เนี้ย ดนตรีอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
costume เรื่องอะไรหลายๆอย่างถูกปะ
ใช่ใช่ค่ะ
แสดงว่าเพลงที่สองที่ทำเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากำหนดทิศทางเองกำหนดเลยเหรอ เออ Sticker Love เนี่ย
โอ้ก็เยอะอยู่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่การทำเพลงแล้วก็ได้ร่วมคุยกับพี่โปรดิวเซอร์พี่ไฮไปวงเฟเวอร์เพนค่ะ
อืมอืม ครับครับ อ่าอ่าอ่า
แล้วแบบว่าเออเขาก็ professional มากเขาแบบทำเพลงดีมากๆหนูชอบลายเส้นพี่เขามากๆแล้วก็
ครับ อืม
เขาก็เป็นหนึ่งคนเลยที่หนูนับถือ
ครับ
ใช่แล้วก็Secret
อืม
Love ก็ถือว่าหนูก็ร่วมเยอะเหมือนกันนะตั้งแต่แบบทำ
อืม
MV ด้วย
ครับ
หนูก็แบบเข้าไปในนั้น
อ่าอ่า
หมดเลยค่ะ
เออเพราะว่าพี่ไปลองไปดูมันคือภาพมันก็ถ้าดูจากเพลงแรกมันจะแบบมันจะพลิกเลยไง
อืม
นะใช่ไหมมันแต่ว่าเรื่องของไว้เพลงเรื่องของไว้ภาพมันดูชัดเจนขึ้นอ่ะ
<laughs> ใช่
ใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่
คือเราคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจไว้ในเพลงที่สองเอางี้วางแผนต่อจากเพลงแรกไหมว่าเออเราจะทำทิศทางเนี้ย
ไม่ตอนแรกหนูไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าเหมือนหนูเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆแล้วหนูก็ยังหาทางตัวเองอยู่
อ๋อ ครับ อืม
แล้วหนูก็กลับไปคิดว่าแบบเออจริงๆแล้วหนูชอบความ dark นะแล้วก็แบบขอบคุณครูอินจริงๆที่แบบว่าให้โอกาส
อืม ครับ
QQ ได้แบบมาทำเพลง Secret Love ไปจนถึง
อืม
Easy Line เพิ่งปล่อยไปก็รู้สึกแบบว่าถ้าไม่มีครูอินเนี่ยหนูก็อย่างที่เคยบอกก็คือหนูอาจจะไม่ได้ทำเพลงเลยก็ได้
ครับ อืม ครับผม
ค่ะ
อืมโอเคมันคืออย่างที่พี่จับได้อันหนึ่งคือ Sticker Love เนี่ยมันจะมีเรื่องของที่ QQ บอกคือเรื่องความ dark อ่ะมันมีตรงเนี้ยความ dramatic อะไรนิดๆหน่อยๆอย่างเนี้ย
ใช่ใช่ ค่ะ
ไว้ตรงนี้แล้วเราก็จับตรงนี้มาเป็น direction เราไหม
ใช่เพราะว่าคิวอยากแบบส่งความ dark ได้อีกอะสื่อได้อีก
อืม อืมอืม
ใช่แต่ Easy Line เป็นแบบเหมือนเป็นโจทย์ เพราะว่าครูอินให้โจทย์มาว่าขอเพลงเร็วได้ไหมลูก <laughs> ใช่เขาก็เลยแบบเออหนูก็ลองทำมันเป็นการ
อ่าโอเค
challenge ตัวเองเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิด
ครับ
คิวคิวอ่ะไม่ค่อยถนัดเพลงเร็ว
อืมอืม
แล้วก็ไม่เคยแต่งมาก่อนด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออก็ทำได้ออกมาได้
ครับ
ดี พอสมควรมั้ง
<chuckles>
<laughs> ค่ะ
อืมครับผมโอเคงั้นเรามาพูดถึง Easy Line นี่แหละเพราะเมื่อกี้ที่เราย้อนไปก่อนเพราะว่าเรื่องที่บอกคือเรามี direction ของ ความ dark แล้วถูกไหมประมาณนึงอัน่นี้กดตั้งไว้อันหนึ่งก่อนนะแต่คราวนี้พอครูอินเขาบอกว่า
ใช ค่ะได้
อยากทำเพลงเร็ว
อยากทำเพลงเร็ว
เอาล่ะคราวนี้สองอันเนี้ย
อ่า
เริ่ม contrast กันแล้ว
ใช่ใช่
คราวนี้เริ่มต้นยังไงฮะพอได้โจทย์อะไรอย่างนี้มา
โหตอนแรกเครียดเลยแล้วก็ไปนั่งในห้องแบบทำเพลงกับพี่เขาก็คิดว่าแบบทำไงดีวะพี่แล้วก็แบบนั่งสุมหัวกันอยู่ตั้งนานแล้วก็หนูก็เริ่มพยายามได้เมโลดี้ก่อนเขาบอกว่า
ครับ อ่าครับ
ทำอะไรก็ทำเลยน้องเอาเมโลดี้มาให้พี่ก่อนอย่างแรก
อืม
หนูก็เลยลองแบบทำเมโลดี้ดูแล้วก็
ครับ
ลองเขียนเนื้อแล้วมันก็มีหนูก็ย้อน วัย สมัยที่หนูอยู่มัธยมคือหนูก็อยู่มัธยมอยู่ตอนนี้หนูจบแล้วเอ้ยเออใช่หนูจบแล้วหนูจะขึ้นมหาลัยแล้ว
<chuckles> อ่า
ใช่
เราย้อนไปมัธยมตอนที่อยู่มัธยมนะเออโอเค
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่ก็ได้แบบว่ามีแบบ
ครับ
เออเขาเรียกว่ามี story อะไรบางอย่างที่แบบหยิบมาใช้ได้แล้วก็ประสบการณ์เพื่อนๆด้วย
อืม ครับ
ที่แบบเขาเคยมีแบบความรักกับเพื่อนๆในฝูงหนูที่
อืม
เหมือนคนคนหนึ่งอ่ะในความสัมพันธ์อ่ะยัง โตไม่พอ
ครับ
คือความที่ คนคนหนึ่งอ่ะเขาแบบว่าเคยมีประสบการณ์เรื่องด้านรักมาแล้วแล้วก็ไปคบกับคนที่ยังไม่เคยมีความรักมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
มันก็จะแบบว่ายังไง
อืม
ก็ต้องอาหาที่จูนกันแล้วซึ่งหนูก็หยิบอันนั้นมาเขียน
ครับ อ่าโอเคโอเค เอาละมันจะมีพวกอย่างพวก keyword ที่เป็นพวกชายดิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เราก็หยิบตรงนั้นมา
ใช่ค่ะ
มันเป็น core ของเพลงไหมหมายความว่าจากคำนี้เราทำให้เราแตกเรื่องราวได้มากมายหรือว่าไง
จริงคำเนี้ยเป็นคำแรกที่หนูคิดเพราะว่าหนูคิดท่อนฮุกก่อน
ครับ
เพราะว่าเพลงเร็วอะถ้าฮุกโดนอะมันก็จะไปรอด
อ๋อ
เออแล้ว Childish Friend อ่ะเป็นคำที่แบบก็คิดว่ายังไม่ค่อยมีคนใช้
ใช่
แล้วหนูก็เลยลองมาเขียนดูแล้วก็เล่นได้หลายแร่ได้หลายอย่างมาก
<chuckles> แย่ เออ
ค่ะ
ครับผมคือ childish นี่ก็แย่นะ childish friend นี่แย่กว่าเดิมอีกนะใช่ไหม่
ใช
อืม
ก็มันเป็น feel เหมือนแบบว่าทำตัวเป็นในกลุ่มเพื่อนของเขาอ่ะจะเป็นเขาคนเดียวที่ทำตัวเป็นเด็กๆอ่ะ
ครับ อ่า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 
อืมใช่
โอเคก็เลยได้เรื่องเอาหยิบเรื่องนี้มาเนี่ยแหละมาเป็น hook แล้วก็แต่งเพลงตอนนั้นอยู่กับใช่พี่น็อตสเปชชี่ป่ะ
ค่ะ
หรือว่าตอนนั้น
ไม่ค่ะเพราะพี่น็อตเขาอยู่แบบเมืองนอก
อ๋อ
เออก็เลยแบบต้องแบบคุยกันทางออนไลน์แล้วหนูก็เขียนกับพี่ที่บริษัทก่อนใช่แล้วก็ค่อยส่งกันไปส่งกันมา
อ๋อ อ่าอ่า อืมโอเค
ค่ะ
อ๋อเออแล้วทำไมถึงเลือก Not Splashy มาช่วยทำในเพลงเนี้ยฮะ
หนูเห็นลายเส้นพี่เขาแล้วแบบว่ามันใช่กับเพลง
ครับ
Easy Line
อืม
เพราะว่าแต่หนูอะรู้สึกว่าแค่ดนตรีของพี่เขาอะเนื้อหนูไม่ต้องอะก็รอดแล้วคือไม่ต้องฟังเนื้อหนูเลยเขาก็แบบไปแล้วอะคือมันเป็นแบบ
ครับ อืมอืม อ่าอ่าอ่า อืม
เหมือนหนูได้ประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยจากพี่ทั้งสองคนทั้งพี่ไฮแล้วก็พี่น็อตด้วย
ครับ อืม
คือเหมือนหนูเปิดโลกเออแล้วหนูก็อยากเป็นเหมือนพวกเขาได้บ้างค่ะ
โอ้โหโอเคแต่แน่น็อตกับไฮเนี่ยเขาจะมีลายเส้นที่ ดูอาจจะแตกต่างกัน
แตกต่างกัน ใช่ใช่
เรา brief กับน็อตว่ายังไงบ้างว่าเราอยากได้อะไรในเพลง Easy Line อะ
คือ หนูอ่ะไปลองค้นหามากๆแล้วก็อยากได้ feel แบบ ไอ Sydney Sweeney ของเคนคาร์สันเป็น intro หนูแค่อยากได้
อืมอืม อ่าครับ
intro ใช่ป่ะแล้วก็ข้างในอ่ะพี่น็อตก็แบบ พอพยายามเสนอมาเหมือนกันว่าจะแบบเออแบบนี้ก็น่าจะดีนะหนูก็เห็นด้วยกับเขาแล้วก็ลองมาทำแล้วจริงๆอ่ะอันเนี้ยได้
อืม ครับ อืม
draft แรก ก็โอเคเลยอ่ะมันแบบว่าไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรเลยเพราะเหมือนคือตอนแรกอ่ะก็คิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องด้วยนะ
อืม ครับ
แต่สุดท้ายอ่ะมันก็ออกมาดีมากๆเลยพี่เขาเก่งมากๆจริง
อืม อ่าโอเค เรียกว่าไม่ต้อง brief อะไรมากจัดการมาได้เลยใช่ไหม
ๆอืม ใช่ค่ะ
เหมือนเขาตีโจทย์เราแตกอะว่าเราอยากได้อะไรถูกป่ะโอเคอ่ะคราวนี้ย้อนไปที่ตรงเนื้อเพลงนิดนึงคืออ่ะได้คำมาแล้วแล้วคราวนี้เราแตกเนื้อหาไปยังไงฮะเนื้อหาเล่าเรื่องอะไรยังไง
ค่ะ โอ้ ก็ ตั้งแต่ไอ้ได้คำ Childish Trend ใช่ไหมคะคิวก็ลองแบบ
ครับ
ค้นหาคำเพิ่มเติมว่าแบบว่าเขียนอะไรได้มั่งอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็มีคำผุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วคิวก็เขียนไว้ก่อน
อ่าฮะ ครับ
จดไว้ก่อนเดี๋ยวลืมเพราะว่าคิวเป็นคนที่แบบลืมง่ายมากอย่างเช่นเมโลดี้อย่างเงี้ยถ้าไม่อัดคือหายไปเลยนะแล้วมันก็จะแบบเครียดมากๆหนูจะเครียดมากๆถ้าแบบว่ามันหายไปมันก็จะไม่กลับมาอีกแล้วใช่หนูก็เลยจะแบบเป็นคนที่
อืม อืม อืม
strict กับตรงนี้เยอะๆนิดนึงเรื่องคำด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ อ๋อโอเคก็เรียกว่าระหว่างทำก็ memo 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 ไป
เออพูดอย่างเดียวเลยคำก็ใส่ใส่เข้าไป
คือถ้าโทรศัพท์หายเนี่ย
ก็คือหายหมดเลยชีวิตหนูไม่มีแล้วตอนนี้ <laughs> ใช่
<laughs> โปรเจกต์ล้มเลยนะ โอเคดีแล้วที่ยังอยู่นะ
ค่ะ
โอเคแล้วเราก็รวบรวมไอเดียเหล่านั้นเนี่ยมาประกอบเป็นจาก beat ของพี่น็อตแล้วก็เป็นไอ้นี่ของเราถูกไหม
ค่ะ ใช
โอเคแต่อย่างที่บอกอย่างที่ย้อนไปที่โจทย์แรกพอมันเป็นเพลงเร็วที่ต้อง
่
dark เนี่ยเออ
อืม
ใช่ไหมมันมีความยาก
ใช่
น่าจะเรื่องเต้นแหละ
เต้นยากมากหนูขอร้อง
ใช่ป่ะ คือมันไม่ใช่แค่ดนตรีกับการร้องแล้วมันต้องมีเรื่องของเต้นด้วย
เออ ใช่ใช่ใช่คือแต่ว่า
อ่า
โชคดีมากๆที่ได้ครูเอิร์ธจากมินิไซส์เขาแบบใจเย็นกับหนูคือหนูอ่ะเป็นคนที่เต้นไม่เก่งเลยจริงๆแล้วคือแบบหลายๆครูหลายๆคนอาจจะกุมหัวเวลาสอนหนูแต่ครูเอิร์ธเขาแบบว่าคิดท่าที่แบบว่ามัน
ครับ อืม
ค่อนข้างที่จะไม่มันวิธีการสอนเขาวิธีการสอนเขามันทำให้หนูจำง่ายเออแล้วก็ซ้อมเยอะมากซ้อมเยอะจริงๆเพราะว่าถ้าไม่ซ้อมอ่ะหนูคงไม่ได้เท่าเขา
ครับ อืม อาๆๆครับ
เออตอนนี้ก็ซ้อมอยู่ <laughs> ซ้อมทุกวันอยากทำให้ได้ดีจริงๆค่ะเพราะว่าแบบคิวๆตั้งใจกับเพลงนี้มากๆอืม
ครับ อืมๆมันน่าจะเป็นสิ่งที่เรากังวลมากที่สุดใช่ไหมใน process ของเพลงเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราต้องเขาออกแบบท่าเต้นหรือว่าเราอยากได้ท่าเต้นแบบไหนหรือว่าเพราะว่า vibe ของเพลงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็ต้องคิดท่าเต้นอีกใช่ไหม่
อืม ใช เขาอ่ะเป็นคนออกแบบท่าเต้นใช่แล้วก็เขาก็ส่งมาให้ดูคือมันเท่อยู่แล้วหนูก็ไม่มีอะไรหนูก็ไม่มีความรู้เรื่องแบบการเต้นเลยแล้วหนูก็แบบ <tsk> ได้เลยพี่เอาเลย
อืม ครับ ครับ อืมๆ อาโอเค
ค่ะ
ก็เลยได้เป็นเพลงนี้นะครับ
ค่ะ
คราวเนี้ยถามหน่อยว่าสิ่งที่เหมือนหรือต่างจาก Sicker Love เนี่ยคืออะไรครับ
อืม
ที่เราคิดว่ามันต่างหรือเหมือนกัน
ก็ความเร็ว <laughs> หนึ่งแล้วก็
อาอันเนี้ยที่หนึ่งแล้ว
Sicker Love รู้สึกว่าจะ dark กว่านะ
อ๋อ
Easy Line เป็นอะไรที่แบบว่ายังมีความแบบกึ่งกลางระหว่างแบบเพราะมันจบดี
อืมครับ
เออ Sicker Love แบบจบเขียนให้จบแบบว่า ให้เขาไปตีความเอาเองว่าจบหรือไม่จบแต่ว่าไอ
อาๆ
Easy Line คือจบแบบลุกขึ้นสู้จบแบบว่าชนะแล้วอะไรอย่างงี้
อืม อาโอเคมันมีจุดจบของเรื่องอะว่าง่ายๆใช่ไหมไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่
to be continue อันนี้จบเลย
ใช่ไม่ต้องดูกันนี้ใช่เอ็น
End แล้วก็ขึ้นเครดิตได้เลยใช่ไหม <chuckles> อาโอเคก็เลยได้เป็น
<laughs> ค่ะ
Easy Line นะครับคราวนี้
ค่ะ
มีเพลงแล้วซ้อมและเต้นเรียบร้อยอัดเรียบร้อยแล้ว MV นี
อื่
เป็นไงคราวนี้รอบนี้เรื่องราวก่อนเรื่องราวใน
ม
MV
โอ้ก็คือ ทีมใหม่ทีม MV ใหม่ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่
ครับ
get กันแต่สุดท้ายมันก็ออกมาแบบเขาทำออกมาดีมากๆตั้งแต่แบบการถ่ายแล้วก็พี่เขาลงทุนมากๆถ้าใครไปดูใน
อืม ครับ
behind the scene อ่ะพี่เขาแบบอย่างนี้เลย
อืม
ไปอย่างนี้แล้วก็มีล้มด้วย <laughs> ใช่พี่เขาลงทุนมากจริงๆแล้วหนูแบบเออเห็นแล้วโคตรทัชใจเลยอ่ะ
มีล้มด้วยเหรออา ครับ อืม
แล้วก็ดีใจที่ทุกคนตั้งใจแล้วก็ทีมงานทั้งตั้งแต่ prop makeup hair ทุกอย่างอะออกมาดีมากๆก็ขอบคุณที่ทุกคนตั้งใจแล้วก็คอยแบบช่วยคิวๆ
ครับ โอเค ใน story ของ MV เราวางไว้เรื่องราวเป็นแบบไหน
เรื่องราวอันเนี้ยหนูอ่ะคิดว่า คิวคิวอยากให้มันเป็น feel dark dark เหมือนเดิม
อืม
ใช่แต่ว่าคือพี่ๆเขา <laughs> โดนกล่อมว่าขอให้คิวคิวสวยคิวคิวต้องสวยคิวคิวต้องสวยมันก็เลยออกเป็น visual
อ๋อโอเค
ซะส่วนใหญ่ใช่แต่
ครับ
storyline ก็จะเป็น feel แบบว่าตอนแรกเหมือนเป็นการโดนควบคุม
อืม
เพราะว่าเหมือนที่จะเห็นแบบรอยแผลตามตัวอะไรเงี้ยก็เหมือนกับการแบบโดนเขาทำร้ายอะไรอย่างงี้มา
ครับ อืม
แล้วทีนี้ มันก็จะมีสัญลักษณ์อย่างเช่นแบบ ตุ๊กตาไม้ที่มันแบบว่าเหมือนชักใยเขาก็จะคอยชักใยเราแต่สุดท้ายเราก็ตบโต๊ะแล้วก็ลุกขึ้นสู้
อืมๆ อืม อ๋อ โอเคผลลัพธ์ของการต่อสู้ก็เลยกลายเป็นซูเปอร์ไซย่า
โอ้ย
ผมทองเลย
เออใช่เออเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรที่แบบดีนะเป็น conclusion ที่แบบว่าไม่เคยคิดถึงมาก่อน
<laughs> เออ
เออเป็นไปได้
ครับผม
ค่ะ
เออทำไมต้องเป็นผมทองตอนท้ายอ่ะพี่ถามหน่อย
มันสวย
ไม่มีอะไรเลยเหรอ <laughs> สวยอย่างเดียว
<laughs> ก็มันแบบว่า mood มันเข้าด้วยเออแล้วอยากเปลี่ยนลุคอยากลองมากๆแล้วก็คือแบบพอเห็นตัวเองผมทองไม่ชินเลยพี่หนูแบบว่าอะไรอ่ะคือแบบว่า
อ๋อครับ อ่า
แล้วมันออกมาสวยเฉยมันเหมือนแบบว่า
ครับ
เป็นอีกคนนึงเหมือนเป็น alter ego อีกคนนึงอ่า
อ่า อ่าอ่าโอเค แล้วพอผมทองปุ๊บเราหวั่นใจไหมบอกเฮ้ยเอ๊ะหรือว่าเพลงนี้ไหนๆมาอย่างนี้แล้ว ผมทองเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
มีไหมมีไหม
ไม่น่ารอดพี่คือหนูเคยจะแบบจะไปทองใช่ไหมมันได้ประมาณแบบสีแบบน้ำตาลหม่นๆเงี้ยก็จะไม่รอดแหละจะขาดแล้วแล้วเขาบอกว่าถ้าย้อมแล้วหนูไปย้อมดำมาเขาบอกว่าถ้าย้อมอีกรอบอ่ะคือไม่รอดแน่คือแบบขาดแน่ๆหนูก็เลยแบบ
อ๋อ ครับ อ่าอ่าอ่า อ่า อืม
ไม่เอาก่อนละกันค่ะ
อ๋อโอเค อ่ะก็คือเป็นลุคในเพลงไปใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
แบบลุคแบบว่าไม่มีอะไรด้วยลองดูเฉยๆแล้วสวย
ใช่ ลองดูเฉยๆแล้วก็ดูพูดเออใช่ค่ะ
<laughs> อ่าโอเคครับก็ได้ MV มาคราวนี้พอ feedback ปล่อยออกไปโอ้จริงๆแล้วถ้านับจากเพลงที่สองแล้วก็มาเพลงนี้เนี่ย feedback ดีนะ ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่า Secret Love อะก็ประมาณ เดือนหนึ่งมั้งถึงจะขึ้นแสนแล้วตอนเนี้ยคือหนูรู้สึกว่ามันขึ้นเร็วมากๆใช่
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบเออดีใจที่คนเก่าๆยังติดตามเราอยู่
ครับ
แล้วก็ยังมีแบบ
อืม
แฟนคลับคนใหม่ๆที่เข้ามาด้วยก็ดีใจเรื่องนี้แล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นในการแต่งเพลงค่ะ
อ่า แน่นอนแฟนคลับใหม่ๆเราต้องไปอ่านคอมเมนต์เรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นแฟนคลับใหม่อ่ะเขามีคอมเมนต์อะไรยังไงมาบ้างที่เราไปอ่าน
เนี่ยค่ะ โอ้ ก็มีหลายอันก็หนูยังเห็นอยู่ว่ามันเป็นแบบว่าคอมเมนต์ของหนูอะตอนเนี้ยมันยังมีดีอยู่ดีแบบดีทุกคนเลยมีแบบว่าเออชอบเพลงแนวนี้ตั้งแต่
ครับ อืม
Sticker Love แล้วแต่เพลงแฟนเพลงใหม่ๆเขาก็มีคอมเมนต์มาแบบว่า
ครับ
เออไม่รู้จักมาก่อนเลยแล้วแต่ว่าเพลงอ่ะดีอะไรประมาณเนี้ยแล้วหนูก็รู้สึกแบบเอ้ยขอบคุณนะที่มาแบบฟังแล้วก็ขอบคุณทาง
อืม ครับ
marketing แล้วกันที่แบบทำให้มันถึงอ่ะ
ครับ
ให้ถึงคนฟังกลุ่มนี้ใช่
อืม อืมโอเคครับคราวนี้อ่ะเราสองเพลง เราเห็น direction ของ QQ แล้ว
ค่ะ
แสดงว่าจากนี้เราจะมีความเป็นสาวสาย dark นิดๆใช่ไหม
ใช่ ใช่เลย
แล้วถ้าสมมติมันมีเพลงสดใสจะทำไงให้มันสดใสแล้ว dark อ่ะ
หู
มัน
อันนี้ของถนัดไงอะไรที่รัก dark ก็ถนัดไงชอบคือแบบพอชอบอะไรปุ๊บก็จะหมกมุ่นอยู่ในนั้นอะจนกว่ามันจะได้ก็
อ่า ครับ อืม ครับ
มี
อืม
มี จริงๆหนูแต่งอ่ะหนูแต่งเยอะมากตอนเนี้ยแล้วคือเหมือนตอนเนี้ยกำลังพูดเรื่องอดีต <laughs> เออหนูว่าแบบหนูชอบแต่งเพลงใช่ไหมแล้วทีเนี้ยคือหนูอ่ะมีจบไปเป็นอัลบั้มหนึ่งแล้วอ่ะแล้วตอนเนี้ยคือหนูแบบ
อ่า ครับ อืม
อยากโชว์เพลงใหม่มากๆเลยแต่ว่าเนี่ยหนูอ่ะ ต้องมา Easy Line ก่อนใช่ Easy Line อ่ะก็ภูมิใจเหมือนกันภูมิใจทุกเพลงอยากให้ฟังทุกเพลงแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าเพิ่งรีบ
อ่า ครับ อ๋อ อ่า
ไปดูดวงมาอย่าเพิ่งรีบ
โอเค อ๋อเราเป็นสายมูด้วยเหรอเนี่ย
แน่นอน
โอ้โห โอเคครับแสดงว่าเราวางแผนไว้แล้วว่า อัลบั้มแบบนี้แน่ถูกไหม
ใช่ มีแน่ๆค่ะ
ครับ ปีนี้แน่
ปีเอ้ยปีนี้
<laughs>
<laughs> ทำไมพี่ชอบทำให้หนูงง
ๆเออ
<laughs> เออปีนี้ค่ะ
ทันนะ
ทันทัน festival
เออ โอเค เออครับเออแล้วคิวคิวได้ไปออกไปโชว์ที่ไหนยังไงมาบ้างไหมช่วงก่อน ที่จะ
Easy Line ยังไม่ได้ไปโชว์ใช่
เพลงอื่นๆเพลงก่อนหน้านี้มีไหม
อ๋อSeeker Love ก็เคยไปโชว์หลายที่อย่างเช่น T Pop Stage แล้วก็
อ่าครับ
ก็จะมี เอ้ย T Day Music Playground ใช่แล้วก็จะไปแบบตามอีเวนต์ต่างๆใช่
อ่าครับ อ่าอ่าอ่าซึ่งเวลาเราไปเราก็จะได้เห็น react ของอาจจะเป็นคนใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่รู้จักเราอย่างนี้อยู่ไหม
เออใช่ใช่แล้วหนูแบบตื่นเต้นอะตื่นเต้นมาก
เอออืม มีแบบว่าพอเราไปดูแล้วมาเรามาต้องมาเตรียมตัวอะไรแบบเออพอเล่นเสร็จแล้วเอ้ยเราขาดตรงนี้ขาดตรงนี้มีเตรียมอะไรอย่างนี้บ้างไหม
โอ้ใช่หนูก็แบบพยายามดูย้อนหลังว่าตัวเองทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมแต่บางวันที่ทำไม่ดีหนูก็จะไม่ดูเอาไป
ครับ <laughs> ปิดปิดปิดเลยปิดเลยปิดเลย
ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่ปิดไม่ดูไม่ดู
<laughs> อืม
แต่ก็จริงๆก็ควรดูแหละเออแต่ว่าแบบถ้ามันแบบทำให้จิตใจเราย่ำแย่หรือยังไงอ่ะก็ไม่ควรดูจนกว่าเราจะแบบพร้อมดีกว่าที่จะดูแล้วก็ดู
ครับผม อืม โอ อ่า
ใช่แล้วก็ศึกษา
แล้วอย่าง แล้วอย่างครูอินเขาบอกว่าเราต้องเพิ่มอะไรไหมเออ
อ๋อเขาก็จะมีแนะนำบ้างแบบว่า วิธีการให้หายตื่นเต้นต้องทำยังไงแล้วก็แบบว่าเรื่องเสียงร้องส่วนใหญ่ใช่เพราะครูอินเขาเป็นครูสอนร้องเพลง
อ่า ครับ อืมอืมอืมอ๋อก็เน้นเรื่องเสียงร้องอะเนอะ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วอย่างพวกเพลงสองเพลงเนี้ย เรื่องของเสียงร้องเราต้องเปลี่ยนช่องเสียงอะไรไหมหรือว่าต้องใช้เทคนิคอะไรใหม่ๆไหม
อ๋อ ไอ้ Seeker Love กับ Easy Line เหมือนกันเลยค่ะเพราะว่า
อ๋อโอเค
มันเป็น ช่องเสียงแบบพอ head tone มันก็จะสูงสูงแล้วมันก็กลับมาต่ำ
ครับ อืม
มันจะเป็นสูงต่ำแล้วก็ค่อยเป็นกลางตลอด
อืม
Seeker Love กับ Easy Line มันก็เลยเหมือนกัน
อ่าโอเค เทคนิคร้องเหมือนกันยากต่างกันแค่ท่าเต้น
อือฮึ ทางเต้นใช่
<laughs> เออ
Seeker Love ก็ยังพอได้อยู่ Easy Line ก็ต้องซ้อมหนักหน่อย
<laughs> อ่าโอเคครับอ่าครับก่อนว่าตอนนี้ก็มี สามเพลงแล้วใช่ไหม
<laughs> สามเพลงละ
ถ้าอย่างนั้นมีสามเพลงเผื่อใครที่ยังไม่ได้เคยฟังเลยฮะฝากดีกว่าฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ฝากเพลงนี้ Easy Line ด้วยครับผม
ค่ะก็สำหรับเพลงก่อนหน้านี้นะคะของ QQ นะคะที่ไม่ว่าจะเป็น No Time Secret Love แล้วก็เพิ่งปล่อยไปนะคะ Easy Line นะคะใครอยากจะไปชม MV นะคะดูได้ที่ช่อง M2Kentertainment ค่ะใครที่อยากจะติดตาม QQ เป็นการส่วนตัวนะคะติดตามได้ที่ QQ_INGAN ทุกโซเชียลแพลตฟอร์มค่ะ
อืมโอเคครับเพลงนี้พอจะร้องสักท่อนได้ไหมสักฮุกหนึ่ง
แรปให้ฟังมันเป็นฮุกอะฮุกมันก็ต้องแรปโอเค
นี่ ได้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 
เห็นชอบเป็น the childish friend ไม่เคยมีใครทำได้ดังใจต้องให้ใครมาคอยเอาใจทั้งที่ให้ไปมันน่าเสียดาย You don't wanna feel thinking it was real acting for show who knows I was lower Could I get played 'cause sick of charades I don't wanna deal with your for mine
อืม
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยต้องไปยุให้ครูอินเขาลองแรปท่อนนี้
อ่าใช่ควีนต้องลองเต้นก่อน
โชว์ <laughs> เอ
เขาก็เคยเต้นนะเดี๋ยว
อ อ่า
ให้ครูอินลองเต้น challenge TikTok
ใช้ใน TikTok ดูนะโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับขอบคุณ Kimleng Audio กับชุดไมโครโฟน Franken และขอบคุณ QQ Ingan ด้วยที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากคร
ขอบัคุณค่ะ
บ